ผมได้คันนี้มาครับ เป็น สามสองสาม เครื่องยนต์แบบ วี หก นะครับ หรือ หก สูบนั่นเองได้กันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้าง ducktail ด้านหลังของแท้นะครับ ก็เดี๋ยวเรานำไปใส่เจ้ารถ อี สี่หก ของผม รอดูว่าเสร็จออกมาเป็น M สอง แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ล้อใส่ part ใส่อะไรเนี่ย เข้าไปแล้วมันจะออกมารูปแบบไหนแล้วกัน ก็คันนี้เป็นโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์เชื่อเปล่าว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันหนึ่งเหนื่อยของงานจะเล่าให้ฟัง อี สี่หก คันนี้มันเป็น สามสองสาม ไอ เอ นะครับ เราอยากใส่ part M สอง เนี่ย ตอนแรกเราซื้อ part ที่เป็นไต้หวันหรือจีน เรารู้สึกว่าเฮ้ยราคามัน diff ต่างกันเท่าหนึ่งเอง แต่เท่าหนึ่งมันไม่ได้เยอะมาก หมายความว่า part จีนเนี่ยจะอยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่ง part แท้แต่เป็นมือสองอยู่ประมาณ สองหมื่น เราก็เลยเลือก part แท้ที่เป็นมือสอง คิดว่ามันมาปุ๊บเราใส่โป๊ะเข้ารูปเลย แต่เป็นปัญหาใหญ่เลย เอามาใส่ปุ๊บใส่ไม่ได้เว้ย เพราะเบ้ารับระหว่างขากันชนกับตัวรถมันไม่เหมือนกัน นี่เป็นความรู้เลยนะ แต่โชคดีเราได้น้องที่ขายของแต่งให้เราอะปลดจากรถหัวจากญี่ปุ่นของเขาอะมาให้เราเป็นขารับ มันก็เลยจบ ถ้าเราไปซื้อที่อื่นเราไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะได้มาแต่กันชนอย่างเดียวไม่ได้ในเรื่องของตัวขารับอะไรเงี้ย คันนี้ได้ขารับมาหน้าหลังเลย ก็คือว่าตัวรถด้วยแล้วก็ตัวกันชนด้วยก็เลยทำให้ใส่ได้ พอใส่เสร็จเจอปัญหาอีก park sensor Parktronic ไม่เท่ากัน โอ้โหมันเวียนหัวทำรถหนึ่งคันครับ แต่โชคดีครับอู่ partner ของเราเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณแชมป์เดี๋ยวดัดแปลงเอาจัดการให้ ก็อาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จครับสำหรับเจ้า อี สี่หก ครับ เราดัดแปลงในเรื่องของใส่ part หน้าหลังของ M สอง ตรงรุ่นแท้นะครับ part แท้นะครับจากญี่ปุ่นเป็นของ second hand นะครับเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวมาจัดทรงรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานเก็บสงเก็บสีเก็บอะไรให้มันสวยครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันทำรถพวกนี้นะครับรถที่เป็นรถเก่าตามอายุการใช้งานแต่ถ้าเราได้พื้นฐานที่ดีอ่ะมันก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยนี่ก็ถือว่าเหนื่อยน้อยนะแต่มันก็จะมีคันที่เหนื่อยมากนะอย่างหนึ่งสองสี่อย่างเงี้ยโคตรเหนื่อยเลยแต่เวลาเสร็จมันน่าจะภูมิใจนะครับก็รอชมแล้วกันสำหรับ อี สี่หก คันนี้ตอนนี้ใส่กันชนหน้าเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมกันชนหน้าเนี่ย fitment มันจะเป๊ะหมดเดี๋ยวเราแค่ตั้งเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บสีทำสีให้เหมือนกับรถคันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนอะไหล่พวกที่ไม่ดีไฟเลี้ยวเราเปลี่ยนแล้วที่มันแตกลายงานเดี๋ยวมีไฟท้ายอีกมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็เก็บภายในเพิ่มเติมนะสำหรับเจ้ารถคันนี้เจ้า อี สี่หก นะครับก็รอตอนเสร็จจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมบอกเลยผมโคตรชอบคันนี้เลยนะขับดีมากก็สถานีนี้เดี๋ยวรอชมแล้วกันสำหรับ อี สี่หก เก็บสีแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับรอชม ใส่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับชุดแต่ง M สอง เจ้า อี สี่หก ครับกำลังไล่ประกอบให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของพวกไฟแตกรายงานนะเดี๋ยวเราจะหาซื้อมาใส่แล้วก็เดี๋ยวพวกภายนงภายในนะครับคันนี้ตอนนี้เราใส่พวกกันชนหน้ากันชนหลังครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอเก็บงานเหลือคิ้วนี่คิ้วเก่าแกะออกมามันเสื่อมสภาพก็ต้องหาคิ้วใหม่อีกตอนนี้สีเสร็จแล้วทุกอย่างเก็บสีอะไรทั้งคันหลังคงหลังคาที่มีริ้วรอยเราเก็บหมดนะครับสำหรับเจ้า อี สี่หก คันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะหาของพวกนี้ครบอีกใช้ระยะเวลาอีกเท่าไหร่นะครับรถคันหนึ่งมันไม่ได้แค่ว่าซื้อของแล้วก็จบนะครับมันต้องมานั่งหาของเก็บรายละเอียด detail แล้วก็ตัวสภาพรถต้องหาสารตั้งต้นที่มันแบบเรียบร้อยด้วยนะครับล้อเราสั่งล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอใส่ให้เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นทรงตามสไตล์แชมป์สามร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ บี เอ็ม อี สี่หก ผมคันนี้ครับกันชนหน้า M สอง ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับรถมาเดิมๆเรามาจัดทรงลงล้อนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ล้อ บี บี เอส แอล เอ็ม ผมเลือกเป็น บี บี เอส แอล เอ็ม เพราะว่ามันดูซิ่งดีตอนแรกว่าจะใส่ Alpina อะไรเดี๋ยวกลัวมันหลุดเต็มไปก็เลยเอาคันนี้มาใส่เป็น บี บี เอส แอล เอ็ม ขอบสิบแปดนะครับพร้อมยางใหม่เดี๋ยวจะไปใส่กันนะครับที่นิวเพงใครที่หา อี สี่หก อยู่ก็สนใจก็คุยราคากันได้นะคันนี้ผมบอกเลยว่าผมจัดให้แบบหล่อๆเลยเป็นไง ซื้อรถกับผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยแบบนี้เราก็ชิบหายฉายที่นี่ไปด้วยกันครับไปเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปไปนิวเพงไปใส่ล้อกันไป
รับไม้ต่อจากพี่แชมป์มาแล้วนะครับ ก็มาถึงร้านยางแล้วเรียบร้อย ก็กำลังประกอบล้อใหม่เข้าไปนะครับ เป็นล้อ บี บี เอส นะ มาพร้อมกับยางใหม่เลย ใครซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนยางให้วุ่นวายนะครับ นี่กำลังใส่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ขอบ สิบแปด ครับ เดี๋ยวดูตอนมันครบ สี่ ล้อแล้วกันว่าออกมาหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูต่อไปได้เลย เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุไปนะครับ ล้อเมื่อกี้ที่เราเอามาเนี่ยมันห้ารูร้อยสิบสี่ แต่รถอ่ะมันห้ารูร้อยยี่สิบ แล้วเราไม่รู้ว่ามันลอง spacer มา พอลอง spacer มาปุ๊บคราวนี้กลายเป็นล้นนะครับ แต่พี่แชมป์ก็แก้ปัญหาโดยการจัดล้อชุดใหม่ครับ เป็นล้อฮามันนะ ตรงปีตรงยุคของเขานะครับ ยางใหม่เหมือนเดิมนะ ก็ใครซื้อไปก็ได้เลย แต่เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าจะมาจัดทรงอะไรต่อนะครับ ตอนนี้ได้ล้อแล้ว เหลือทรง เหลือ body part ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่า เข้าสุดๆ โคตรสวย เดี๋ยวรอชมต่อไปแล้วนะครับว่า อี สี่หก คันนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ใส่ล้อเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เจอปัญหาเล่าให้ฟังดีกว่าเพื่อนๆครับหลายๆคนคงคิดว่าการทำรถมันง่ายไปหมดเลยแค่ spin เงินก็จบนะครับเล่าให้ฟังวันนี้ผมมีล้อ บี บี เอส แอล เอ็ม อยู่ขอบ สิบแปด ที่ถอดจาก อี หกสิบ ครับใครจะไปรู้ครับว่าที่ถอดออกมามันไม่สามารถใส่ซีรีส์สามได้หลายๆคนงงนะว่าอ๋อออฟเซ็ตใช่ไหมหรือว่าความขนาดใหญ่ของล้อใช่ไหมไม่ใช่ล้อมันแค่แบบ แปดจุดห้า หลังอะไรอย่างนี้เองแบบว่าไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้กว้างเลยครับเจ้าของเก่าที่เอามาใส่ อี หกสิบ ก่อนที่ผมถอดออกมาเนี่ยเขาไปเอาล้อห้ารูร้อยสิบสี่มาใส่แล้วก็ใส่ spacer รองออกมาให้เป็นห้ารูร้อยยี่สิบผมก็งงทำไมเขาไม่ซื้อตรงสเปคเลยจัดทรงลงล้อให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมีการเก็บภายในเพิ่มเติมแล้วกันกับรถคันนี้เดี๋ยวเราขอไปตรวจโอนขนส่งหน่อยนะครับชุดแต่งรอบคันใส่แล้วเนี่ยครับวิงหลัง ducktail ใส่แล้วของแท้หมดทั้งคันนะครับก็เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดนิดเดี๋ยวก็จะจบสมบูรณ์แล้วนะสำหรับเจ้า อี สี่หก คันนี้ของผมนะครับน่าจะออกมาหล่อแหละ fitment ดีๆเฟี้ยวๆ clean clean สไตล์แบบยุค สองพัน ต้นๆนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันครับที่ทำตามภาพในสมองนะครับอาจจะมีเพี้ยนไปบ้างในเรื่องของล้อแม็กแต่สุดท้ายก็ได้ล้อแม็กตรงยุคนะครับใครที่คอมเมนต์กันหน่อยเดี๋ยวว่าล้อมันโอเคไหมพิมพ์ได้นะก็เดี๋ยวรอดูใกล้ๆจะเสร็จแล้วเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จบแล้วสำหรับเจ้า บี เอฟ อี สี่หก คันนี้นะคะรอชมกันแล้วกันนะครับ จบโปรเจกต์ครับสำหรับเจ้า BMW E สี่หกสามสองสาม คันนี้ครับจบเรียบร้อยแล้วนะครับกับจัดทรงลงล้อกับชิปผายฉายที่นี่ครับกับ อี พี นี้นะฮะต้องบอกวันนี้ว่ารถคันนี้ผมเองเนี่ยรู้สึกก็ออกมาโอเคเลยในสิ่งที่เราจินตนาการว่าเราอยากจะทำรถนะครับให้ออกมาเป็นรูปทรงที่เราย้อนกลับไปในอดีตแล้วเราอยากจะทำแต่ไม่มีโอกาสได้ทำครับวันนี้เราก็ทำเจ้ากับรถคันนี้ครับ BMW E สี่หกสามสองสาม ชุดแต่ง M สอง แล้วก็ล้อเนี่ยอาจจะมีเปลี่ยนจากสิ่งแรกที่คิดไว้อาจจะเป็น บี บี เอส ซี เอส อะไรเงี้ยเราหาไม่ได้เราก็เลยพยายามใส่ล้อตรงรุ่นนะครับเป็นล้อ Hamann พี จี สอง นะครับขอบสิบแปดนะครับกันชนหน้า M สอง นะครับแล้วก็สเกิร์ตข้าง M สอง กันชนหลัง M สอง diffuser หลัง M สอง หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ตัวไม่ diffuser หลังไอ้นี่เขาเรียกว่า ducktail ducktail เป็น ducktail M สอง นะครับไฟทงไฟท้ายทุกอย่างนะครับแต่ยังคงความเดิมนะแต่งแบบ original โรงงานนะครับเป็น option เพิ่มเติมนะครับเรามาเปิดในส่วนของภายในนะครับภายในเราส่งไปเก็บงานสีภายในทั้งใหม่หมดนะครับเห็นไหมสวยเลย นะครับ เราทำเกือบหมดไม่ได้กำไรหรอกนะฮะไม่ได้กำไรหรอกนะฮะต้องบอกแบบนี้นะครับอ่ะจริงๆแล้ววันนี้เมื่อจบเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนแรกเราจะตั้ง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่เป็นไรเราอยากส่งมอบให้กับคนที่ชอบนะครับคันนี้เอาไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขออนุญาตไม่ลดเลยนะครับแม้แต่บาทเดียวรับได้เอาไปครับคันนี้กับจัดทรงลงล้อกับแชมป์สามร้อยนะครับกับชิปหายฉายที่นี่ขอบคุณนะครับร้านค้าคู่ค้าทั้งหมดนะครับที่ช่วยเหลือในการจัดโปรเจกต์นี้นะครับเรายังมีโปรเจกต์ที่เราทำอีกหลายคันนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้เนี่ยฝากติดตามคลิปอื่นด้วยเพราะเรามีทำบิทเทิลเปิดประทุนนะครับที่ทำชุดใหญ่ไฟกระพริบแฮมเมอร์นะครับ บี เอ็ม อี หกสิบนะครับ S Class นะครับขู่เยอะมากหลายๆคันนะครับก็บางคันก็ขายกลางระหว่างทำลูกค้าก็จบจองเลยนะครับก็คันนี้เป็นหนึ่งคันแล้วกันผมบอกเลยว่ากำไรผมแทบไม่เหลืออยู่แล้วเพราะสิ่งที่ผมทำอ่ะอาจจะมีบ้างอาจจะเหลือหรืออาจจะเข้าเนื้อก็ปะปนกันไปครับแต่มันอย่างหนึ่งครับเราได้รู้โน้ตฮาวครับว่าเฮ้ยทำยังไงเกิดปัญหาอะไรเราสามารถพูดคุยดีกว่าไปฟังเขาเล่ามานะครับสำหรับใครที่สนใจกับโปรเจกต์นี้ติดต่อมาได้นะครับราคานี้ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งนะฮะไม่ลดเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับ อี สี่หก M สอง คันนี้ครับก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับเราจะทำคลิปคันไหนอีกเรื่อยๆก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยทุกช่องทางด้วยนะครับบ้าน YouTube นะครับที่เป็น YouTube Channel ที่เราดูอยู่เนี่ยนะครับฝากกด Subscribe ให้ถึง เจ็ดแสน sub ได้ไหม หกแสน sub เจ็ดแสน sub ได้ไหมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปกับภาพสวยๆของรถคันนี้แล้วกันนะฮะไปแล้วครับ สวัสดีครับ